ตำแตงจ้าพี่น้องตำแตงปิ้งคอไก่ตูดไก่กึ่นไก่จ้าแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสู้ขู่สุคนค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบพ้อก้อยซ่ากินแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง
บ่าวเดอีสานคนไกลบ้านเส้นเคยพี่น้อง
วันนี้ก้อยพาพี่น้องมากินตำแตงค่ะพี่น้องตำแตงกับอีหยังก่
มา กับย่างไก่
อย่างไก่
ตูดไก่
กึ่นไก่จ้ะ
กึนไก่พี่น้องข้อไก่เนาะ
ผักก็มาเป็นสวนค่ะพี่น้องจ้า
ย่างเองขนมจีนนิดหน่อย
ปุ่นแล้วก็หอยแครงใส่หอยแครงน้ำเด้นี่
มาพี่น้อง
หอยแครง
ขอลายใหญ่ทาง
เอา
อืม
เอาพอ
สดเลยเลย
มีแครอทน้ำด้วยค่ะ แครอทมาฝากเอาเอาแครอทหมุนขึ้นก่อน น้องสิได้เห็นเนาะ นี่เอาเอาเขามาจากบ้านนี่ค่ะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็บ่มี
ห่อนๆเลยครับ
มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน เขาเศร้าดีพอ
อืมข้าวสอบ
ขอเศร้าตอนเที่ยง อืมเบิ่งคุณตื่นไก่ อบเอาคือเก่าจ้ะ อืม
มาพี่น้อง
ผักก็หลายคือเก่าจ้ะ
แซ่บเหมือนกัน
อืม เบิ่งยังสลัดคอดบ่
อืม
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 อืมเอา ผักมาเป็นสวน
ผักหลาย
อืม
หอยแครงเป็นไง
ข้อไก่ มีฉากหลังสีเขียว อืมสวยด้วยเหรออ่ะ
ผักหลาย
อืม
อืม
แดกต้มเองนั่นปะแดก
ต้มเอง
อืม อืม อืมมาของผมสองเขา อืมครับ ทำไส้แครอทน้ำจางหัวหน่อยๆเปลือกหน่อยหนึ่ง อืม
กินซอสมันกัน
อืมเป็นอย่างบ่
อืม ก็เอาไว้แต่
อืม เอาไหม ให้ขอบคุณน้ำเลยจ้ะพี่น้อง ผักสลัดก็มีหลายสีเนาะ งามครับ
จากนี้
อืม เผ็ดอยู่เด้อ
อืม
พริกก็มีสิบกว่าหน่วยพุ่นละ เผ็ดๆแซ่บๆคือเก่าจ้ะ อืม อืม
อืม ลาบไก่
แบบนี้เนาะมันดีเนาะ อืม อืมบ่หน่อยเลย มันแห้ง
ขึ้น อบเอง
อืม ได้เท่าเกาหลีมากพี่น้อง ข้อยก็สิลองก้อยเบิ่งอยู่บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด เอ้ยลาบเนาะข้อยว่าซั่นลาบเทา อืม อืม แซ่บข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเหนียวดีดี
อืม ปุ่นเวียดนาม
อืม อืม
นี่ครับ
เหลืออยู่ประมาณ หกหน่วย หน่วยใหญ่ก็เลยหั่นครึ่ง อืม ผักหลายๆได้ย่อยง่าย อืม แล้วเทศ อืมแซ่บ
เอาบ่กิน
อืมอืม
เหนียว
อืม
อากาศเย็นไปเนาะ
เหนียวเร็วเนาะ
อืม
อืม
อืมอืม
แซ่บครับ มันก็เสร็จแล้วพอ เปรี้ยวหวาน หวานน้ำ อืม กินละ หมด ไม่ได้ผัก ว่ามันงามผักก็งามงาม กรอบคักแซ่บ อืม ข้าวเหนียวกินหลายบ่ได้หรอก อ๋อ เห็นพ่อไหม
อืม
กินบักพริกเบิ่ง อืม อืม ไป ผักมันกรอบดีเนาะ อืม แซ่บ โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยจ้าพี่น้อง เข้าแค่ข้ามกันพอ ก็จะแซ่บพอ
อืม อืม
อืม
ก็คือไอ้น้อง
เดี๋ยวได้พี่น้องเลยจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การติดตามรับชมค่ะพี่น้องบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เรื่องพี่น้อง เรื่องจนเบิดจ้า <laughs> ปัญหาปิดกล่องแล้วเด้อน่ะ